สวัสดีครับตาสุบรรณฟาร์ม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตแปลงหญ้าแพงโกล่าแปลง9ไร่นะครับ แปลงที่เรา ปลูกโดยใช้ท่อนพันธุ์วางแล้วก็เสียมเสียบยัดลงเข้าไปในดินเลย เดือนพฤษภาคมเนี่ย พฤษภาคม 2565 เนี่ย ก็จะอายุครบ 2 ปีนะครับ จากที่ มันห่างๆนะที่เราเสียบห่างๆเนี่ยเห็นไหม ที่เห็นเนี่ยคือตอหญ้าแพงโกล่านะครับ ปีที่แล้วผมปี 64 นะครับ ผมได้ตัดประมาณ 1 รอบนะครับ ตัดไม่ทั่วทั้งแปลงเลย ได้ตัดเฉพาะโซนเนี้ยนะครับ โซนทางนี้ได้ตัด 1 รอบ จากนั้นก็ปล่อยให้วัวเข้าทะเลมแปลงเลยนะครับ ก็ มันก็จะหนาช้าหน่อยนะครับ อีกอย่างเราก็ปลูกโดยวิธีเสียบด้วยใช้ท่อนพันธุ์มาเยอะนะครับ มันก็จะหนาช้า แต่ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับว่ายังไงเราก็จะได้แปลงหญ้าแพงโกล่าหนาเต็มแปลงนะครับ เห็นไหมจากโซนเนี้ยที่มัน ห่างๆนะ โซนติดสวนยางไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าเคยลงบ่อยแล้ว มันติดสวนยางดินมันค่อนข้างดีนะครับ เป็นแอ่งนิดนึงมันก็จะหนา แต่โซนทางเนี้ยนะครับ ที่ปลูกอ้อยนะครับ มันก็จะเสื่อมดินมันเสื่อมมันก็จะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ปีนี้เห็น สภาพชัดเจนเลยจากปีที่แล้วว่าหญ้าพวกนี้มันหนาขึ้นทีเดียวนะครับ ที่ปล่อยวัวเข้าทะเลมเนี่ยก็ยังหนาๆนะครับ ฤดูฝนปีนี้หนาแน่นอน ถ้าในโซนนี้นะครับ ผมสามารถเอาขี้ไก่หรือขี้วัวมาใส่ได้เนี่ยจะทำให้แปลงหญ้าแบบสวยทีเดียว ก็จะยังมีปัญหาอยู่คือพวกหญ้าไมยราบแบบนี้นะครับ คือปล่อยวัวเข้าแทะเล็มเฮี้ยนยังไงนะครับ มันก็จะยังอยู่วัวไม่กินนะครับ เราต้องช่วยคือเอาเครื่องตัดหญ้า มาตัดออกนะครับ หรือจะใช้ ค้อนตีตะปูถอนออกก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเยอะมันถอนเห็นไหมโซน ที่มีหญ้าเยอะๆแบบเนี้ยก็คือมีไมยราบค่อนข้างเยอะวัวก็จะไม่เข้าไปกินเยอะเท่าไหร่ แบบนี้ก็เข้ามาจัดการได้ เมื่อคืนนะครับ วันที่2เนี่ยเมื่อคืนวันที่ตอนเย็นวันที่2เนี่ยก็มีฝนตกนะครับ ก็ถือว่าแรงพอทีเดียวเนี่ยก็จะทำให้หญ้าที่ฤดูแล้งแบบเนี้ยพอได้ฝนมาเขาก็จะเลื้อย แต่ถ้าไม่มีวัวเข้ามาทะเลมีเขาจะเลื้อยคุมพื้นที่ไปได้พอสมควรฤดูฝนก็จะหนา แต่ว่าด้วยเราใช้เป็นแปลงนะครับ อันนี้ก็จะพักแปลง ตอนนี้ เราก็ปล่อยวัวเข้าแปลงที่นาก็จะได้ ไปกินในที่นาอีกประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นะครับ ก็จะทำให้หญ้าพวกนี้พอได้พักนะครับ พักไปอีก 1-2 อาทิตย์ แล้วก็พอ ปิดแปลงที่นาก็จะมาลงแปลงนี้ต่อนะครับการที่ปล่อยวัวเข้าเป็นมาในแปลงหญ้านะครับส่วนหนึ่งก็คือขี้วัวครับเป็นการกระจายปุ๋ยในแปลงหญ้าของเรานะครับ เนี่ยโซนที่เป็นสันดอนนะครับก็จะห่างๆส่วนโซนที่เป็นแอ่งในติดสวนยางมันก็จะหนานะครับ ก็ถือว่า ดีขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ แต่สำหรับใครที่ใจร้อนนะครับก็ไม่อยากแนะนำวิธีนี้เท่าไหร่นะครับวิธีนี้คือใช้กับที่โคก นะครับที่โคกที่เราไม่สามารถจะสูบน้ำ ใส่ได้นะครับมันก็สามารถปลูกได้นะครับก็คือเตรียมแปลงไว้ต้นฝนฝนมานะครับก็ค่อยปลูกได้ถ้ามีท่อนพันธุ์เยอะนะครับมีท่อนพันธุ์เยอะนะครับก็คือโรยโรตารี่ปั่นไปเลยมันก็จะหนาเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าปั่นไปแล้วนะครับฝนทิ้งช่วงก็งอกต่ำเหมือนกันก็ดูเรื่องพยากรณ์อากาศด้วยว่าเราปลูกวันนี้อีกภายใน1อาทิตย์2อาทิตย์จะมีฝนมาตกใส่หรือเปล่าถ้ามีฝนมาโอกาสที่มันจะรอดนะครับโอกาสที่อัตราการงอกมันก็จะดีแต่ถ้า ปลูกเยอะแล้วไม่มีพันธุ์หญ้านะครับถ้าจะซื้อพันธุ์หญ้าก็หมดตังค์เยอะนะครับก็ใช้วิธีเสียบแบบผมก็ได้นะครับสามารถปลูกได้5ไร่10ไร่โดยใช้ท่อนพันธุ์นิดเดียวอาจจะหญ้ายาวเร็วหรือคุมแปลงช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินของเราด้วยการเตรียมแปลงหญ้าด้วยนะครับว่าเตรียมดินดีหรือเปล่าถ้าเตรียมดินมันดีมีวัชพืชขึ้นมาแซมกวนเยอะก็จะหนาช้าหน่อยแต่ถ้าเตรียมดินดีนะครับพอได้ฝนแล้ววัชพืชงอกช้าก็มีเวลาให้หญ้าแพงโกล่าได้เลื้อยคุมแปลงได้เร็วขึ้นหญ้าก็จะหนาเร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นการแชร์นะครับ แชร์วิธีการปลูกอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าวิธี ย่ำโคลนอะไรก็มีแล้วก็มาแชร์วิธีการปลูกแบบเสียบดินให้ดูนะครับว่ามันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แปลงที่บ้านนะครับที่เป็นดินถมใหม่ใช้เวลา3เดือนคุมแปลงทั้งหมดแต่แปลงนี้นะครับใช้เวลาปีกว่า2ปีนะครับถึงจะคุมแปลง ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้เอาไปศึกษานะครับว่า ดินสภาพของเราเนี่ยเหมือนกับของผมหรือเปล่าถ้าเหมือนกับของผมก็สามารถปลูกได้เช่นกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ